นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้แถลงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ซึ่งเป็นการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แถลงโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ คุณผู้ชม เรามาดูหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์นะครับ รวมถึงเงื่อนไขในการในการใช้เงินตัวนี้นะครับ ว่าใช้อย่างไรนะครับสำหรับเกณฑ์ผู้สามารถรับสิทธิ์เนี่ยก็กำหนดเอาไว้ที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป รายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ รายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน อ่า แล้วก็เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท ในบัญชีเงินฝากนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาท รายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน อายุ สิบหก ปีขึ้นไปเนี่ย นี่คือเกณฑ์ของผู้สามารถที่จะได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วเงื่อนไขในการใช้งาน เขาระบุเอาไว้นะครับว่าสิ่งที่ไม่สามารถนำไปซื้อได้ ก็คือสินค้าออนไลน์ สิ่งของอบายมุขต่างๆ เช่นเหล้าบุหรี่นะครับ แล้วก็บัตรกำนัล บัตรเงินสด เพชร พลอย ทองคำ อัญมณี ตรงนี้ไม่สามารถนำไปซื้อได้นะครับ และก็ไม่สามารถนำไปชำระในรายการดังต่อไปนี้ได้ ก็คือไปชำระหนี้ ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าก๊าซธรรมชาติ ค่าเทอม ค่าเรียน ตรงนี้ไม่สามารถนำไปชำระได้นะครับ แล้วร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับ ร้านค้าไม่ต้องจดแวตเพื่อรับเงิน ร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้จะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับ ทีนี้เงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ โครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ยเขาก็จะใส่เงิน หนึ่งหมื่น บาทลงในกระเป๋าเงินดิจิทัล แล้วสามารถใช้จ่ายได้ภายในอำเภอตามบัตรประจำตัวประชาชนเลยนะครับ ก็คือบัตรประจำบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยอยู่ในตามบัตรประชาชนอำเภอไหนก็ใช้แค่เขตอำเภอนั้นนะครับ แล้วเงินนี้เนี่ยต้องใช้ครั้งแรกภายใน หก เดือนนะครับ ใช้ครั้งแรกภายใน หก เดือน โครงการจะสิ้นสุดเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประชาชนไม่สามารถโอนเงินให้กับผู้อื่น หรือแลกเป็นเงินสดได้ และการรับเงินนั้นจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ และใช้สำหรับซื้อของอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาคาดเอาไว้ว่าจะได้รับในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ